ตัวนี้สิเป็นวิตามินพี่น้อง กล่องน้อยสิเป็นวิตามินเนาะ ใส่อันน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งให้มันอันซึมซับอิหยังแหละเพิ่นว่า ก็มาใส่วิตามินแล้วก็จั่งใส่น้ำตาลอีก สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้กลับ คลิปถ่ายอันแม่ตามาเอาอึ่งมาซื้ออึ่งบ่ทันได้ลงเด้อพี่น้อง คลิปนั้นน่ะตัวเองไคแหน่ บาดไข้บาดบ่ ผัวกะ คอแห้ง เอ้า ก็เดี๋ยวว่าสิสบายดีไปกินน้ำเสยมากินเขียวซะบ่ เป็นจั่งใด หือ สิเอาลูกสาวหรือลูกชาย ผู้ชาย โอ้โห คันได้ลูกสาวอีกเดะ
สาวสาว
สินำบ่ ฮะ อือ โอ้ คันได้ลูกสาวแล้วสินำเอาลูกชายบ่ โอ้ บ่ยอมเลยพี่น้อง คันได้ลูกสาวแล้วเพิ่นยังสินำอยู่เด้อเพิ่นน่ะ มาเปลี่ยนแล้วได้พี่น้อง เปลี่ยนวิตามินไปแล้วยังน้อยหนึ่ง เปลี่ยนไปแล้ว อะไรคือว่ามีแบบนี้ มีแต่หน้าสายขาวเด้อบาดนี้ เปลี่ยนวิตามินไปแล้ว มากันสองคนพี่น้อง มากันสองคน ป้านางหมูอยู่นำพ่อแม่ อยู่นำน้องสาว ขาดน้ำตาลว่าซั้น ธาตุ ธาตุน้ำตาลหลุด พร้อมวิตามิน จักสิ จักสิอันนั้นแนวใดเนาะ กินก็บ่ได้หั้นนะ คันสิอดกินมันก็อดบ่ได้หั้นนะพี่น้อง ต้องเข้าใจเนาะว่า แม่นอยู่ว่าเพื่อลูกเนาะ สิอดกินแนวใดทั้งทั้งที่กินเข้าไปเราแฮ่ง ขอขออนุญาต เราแฮ่งฮากออก เฮ็ดให้เราเมื่อยตื่มหั้นนะ คิดว่าแพ้ท้องธรรมดา ก็เลยว่าเบิ่งว่ามันคือเมื่อยบ่เซากะด้อกะเดี้ยแท้ สิไปท่าฮอดสี่ห้าเดือนพู้นบ่ สิบ่ตายก่อนบ่วะ ก็เลยตัดสินใจพากันมาหาหมอพี่น้อง ก็อยากมาหลายหลายมื้อแล้วแหละ คิดว่าโอ๊ย เฮิงไปมันหากสิเซา ว่าหลายคนก็เป็นว่ะ หลายคนก็ว่าเป็น อั่น ฮอดสี่ห้าเดือนมันก็เซาว่าซั้น ฮ้วย
ทอดอะไรกันนั่นน่ะ
ถอดแล้วเดะ
ใส่หอยนางรม
น้ำ อืม ใส่หวานวิตามิน
ใส่น้ำตาล
เป็นน้ำตาล
กากน้ำตาลกินนี่วิตามิน
วิตามินกิน อืม มัดผมให้
มันผมให้คน
ให้คนหยัง
ให้คนดื่มน้ำนะ
คนตื่มน้ำ เจ้าหาก็บ่กินข้าวคือกันหั้นแหละ
แล้วก็ไม่ซักยาวิตามินเนาะ
ซักบ่
เนาะ
มาซักนำอีแม่ก็ได้ อั่น เอ้ยมันเจ็บแต่ว่าเอาเข้าไปแน่นน่ะ หน้านี่นะบ่ได้ทาครีมประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว <laughs> เป็นจั่งใด ตั้งแต่เริ่มอันนี้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายเป็นสองอาทิตย์บ่จักบ่ได้สนกับครีมเลย ตอนนี้ก็ดีขึ้นอยู่พี่น้อง ให้ผัวถ่ายคลิปโลดจักแนวใด <laughs> ผู้ฟังก็เป็นแนวใด เพิ่นก็กึกๆกะๆแหน่
เป็นเป็นกะ
จักแหล้วเอ้ย อยู่เบิ่งคือแบบเกร็งๆบ่อยากถ่าย เมียบอกว่าออกไปถ่ายอยู่นอกแหน่ก็บ่ถ่าย มีแรงแล้วลุกมาเว้าได้แหละ พู้นแหละ ถ้าเข้าไปเหิงๆพี่น้องก็ คันสมมุติเรากินข้าวกินน้ำเราอันนั้นได้ก็คือสิไคแหน่เนาะ คิดว่าสิแพ้ธรรมดา เพราะว่ามันกินบ่ได้จักดี้ คิดเบิ่งว่า อยากน่ะอยากตำหอยแครง อยากอยาก ให้ผัวซื้อเมือให้มันบ่มี ทั่วปากช่องบ่มีตำหอยแครง ผัวละว่าเอาตำปลาหมึกแผ่นเนาะ บ่ได้อยาก บ่ได้คิดอยาก เออๆเอาก็เอา เอาเมือน่ะก็แนวบ่คิดอยากแล้วก็กินบ่ได้จักดี้ กินแล้วก็ขมปากตุ้ยๆเข้าโลด
เนี่ย
คันกินข้าวก็ สมมุติกินข้าวแลงเนาะ
ที่เป็นอะไร
ไปนอนกลางคืนน่ะก็ขมปากอยู่เบิดคืน อื้อ แล้วจั่งว่าเป็นแนวนี้ บ่คันว่าเหม็นแนวอื่นก็บ่ว่าดอกเนาะ อันนี้ผัดหลักๆเราผัดอยู่นำข้าวหั้นนะ ผัดไปเหม็นไปเบื่อมันกินบ่ได้ ฮ้วย มันก็เหิงเติบหั้นเนาะ มันก็เฮ็ดให้เรา อั่น ร่างกายเราก็ทรุดลงทรุดลง มันก็เริ่มขาดอิหยังแหละอิหยังก็ของมันกินข้าวบ่ได้ ผัดดูดสารอาหารอยู่บัดนี้ แน่ เป็นแนวใด
ใส่เป็น
ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง
สิ่งสิ่ง
ขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ จะได้ก็สู้หั่นแหละพี่น้อง สู้สุดความสามารถเนาะ สู้สุดขีดเพื่อลูกเนาะ ตอนนี้ก็คิดฮอดนางหมู ป้าอยู่นำเขาอยู่เรือน ใครแต่บ่ได้นอนนั่นแหละ คันลงโรงหมอหั้นได้นอน แต่ว่าลงโรงหมอผัดท่าคิวยังอีกสองชั่วโมงกว่า สิให้ไปนั่งท่าบ่ได้ คันได้นอนแล้วไคแน่ คันขี่รถนี่ก็โอเค คันแบบเราเดินทางไกลแหละ อาศัยขี่รถนั่งรถน่ะเออได้อยู่ คันสิให้ไปนั่ง ตั้งแต่นั่งท่านั่งจ้องนี่ก็บ่ได้อีกได้ คิดอยากเลยพี่น้อง มีแฮงแล้วบัดนี้ ทางได้คิดอยากแต่ของแบบนี้ กินแต่ของหรูๆแพงๆ ไผสิมีเงินเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ตั้งกล้องก่อน แซ่บบ่ คันข้าวเจ้าน่ะก็กินได้อยู่ก็
หลายแบบ
หากสิกินให้มันละลาย
มันยังบ่หลายฮะ
คิดอยาก
เป็นเลย
โอ้ยบวง บัดกินได้นี่ปัญหาว่าสิมีเงินซื้อกินหรือบ่หั้นแหละ มีบ่มีก็ต้องได้บำรุงหั้นแหละเนาะ
ก็สิสั่งหมวก
หมวกหยัง เท่าใด
สองแสน
อืม หมวกกันน็อกพี่น้อง
สีนี่มันเป็นนะ
ทาปากนี่แดงอยู่ไส
เบิ่งซีรีส์นี่
เบิ่งจะเบิ่งอยู่ไส
ก็เบิ่งเฟซ
อืม ก็จะปวดแขว แซ่บแบบนี้ เสียที่เขาเฮ็ดผัดกะเพราแล้วมันบ่มีผัก เราไปกินแต่ตอนปลาหมึก ส่วนตัวมักผักหลายหลายเนาะ คันเฮ็ดอัน หยังกินก็สิเน้นแต่ผักเนาะ คันเฮ็ดประเภทนี้
อืม บ่ฮู้ว่ากลับเมือสิกินข้าวเหนียวได้หรือบ่ ได้กินข้าวหรือจั่งใดก็ยังบ่รู้ มันไม่เคยกินน้ำก่อนเลย
ผัวกินต่อพี่น้อง เพิ่นน่ะกินแต่กุ้ง เราบ่กิน อิ่มแล้ว
กินจานเดียวกันพี่น้องเอ้ย
จานเดียวกัน จานเท่าใดก็บ่รู้ราคา
สามสิบห้า
อืม เกือบจานละร้อย อำลาพระจากเลยเพิ่นเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้กลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้กลับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เห็นคลิปอีกบัดนี้คือสิอยู่เรือนเนาะ มีคลิปหนึ่งคายอึ่งให้แม่เตี้ยบ่ทันลง เดี๋ยวสิลงให้ตามหลัง ขอบ
ท้าทายกันรอดขาบ่
<laughs> ว่าสิลาบ่พอลาดอกพี่น้อง ถ้าเบิ่งผลอัน อันนี้ก่อนเนาะ สิเบิดเท่าใด อ้าเฮ้ย บวมขึ้นมาทันทีเลย ตึงขึ้นมาทันทีเลย ใส่น้ำ ซ้ำสิบวมน้ำบัดนี้เก้ย กินเข้าไปแล้วก็ขมปากโลดได้นี่นะ อืม
อย่างลืมได้อย่าง
อืม ตึงตังแล้วเด้อบาดนี้ ยันได้ไปได้สามสิบบาทอยู่บาดนี้ เบ่งอะเด้
เตรียมกลับพี่น้อง จ่ายค่ายาไปแล้วแสนสี่สิบห้า เอ้ย สี่แสนห้าสิบพันพี่น้อง เกือบหนึ่งพันบาทเนาะ อีกห้าสิบปลายก็ ฮอดหนึ่งพัน มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจาก พ้อกันอยู่เรือนพี่น้อง คงจะดีขึ้นเรื่อยๆบัดนี้เนาะ น่าจะส่วงเซาแล้วแหละ คือสิกินได้ปกติบัดนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย